คำสิงไปสวดมนต์ในวันสุริยคราสตามความเชื่อของคนแก่คนเฒ่ากับพ่อแม่ขณะนั่งสวดมนต์ในโบสถ์นั้นคำสิงกลับได้เห็นภาพนิมิตเห็นคนมาขโมยพระพุทธรูปในวัดทำให้คำสิงได้ตัดสินใจเดินออกไปดูและพบเข้ากับคนกลุ่มหนึ่งหนึ่งในนั้นเป็นเพื่อนในวัยเด็กของคำสิงมันชื่อว่าสมชัยเป็นลูกชายของกำนันผู้มีอิทธิพลในหมู่บ้านคำสิงพยายามทวงคืนพระพุทธรูปกับคนเหล่านั้นแต่คนกลุ่มนี้กลับเข้าทำร้ายคำสิงเกือบตายพ่อของคำสิงที่เห็นคำสิงออกไปนานจึงได้ออกตามหาและเห็นเหตุการณ์เข้าจึงได้รีบเข้าไปช่วยคำสิงก็ถูกทำร้ายจนสลบคำสิงโมโหและโกรธแค้นให้กับคนพวกนี้มากคำสิงจะเข้าต่อสู้กับคนเหล่านี้อีกครั้งผู้เป็นแม่ได้วิ่งเข้ามาห้ามคำสิงไม่ให้มีเรื่องกับคนกลุ่มนี้เพราะสมชัยเป็นลูกของกำนันเมื่อได้ยินว่าคำสิงจะนำเรื่องนี้ไปแจ้งความสมชัยชักปืนออกมาจะยิงคำสิงกับผู้เป็นแม่คำสิงกับผู้เป็นแม่จึงได้โดดหลบเข้าไปในพุ่มไม้หลังจากนั้นคำสิงก็มีอาการคลุ้มคลั่งขึ้นมาเพราะวันนี้เป็นวันพระและยังเป็นวันสุริยคราสแม่ของคำสิงพยายามเรียกสติของลูกชายให้กลับมาคำสิงได้กลายร่างเป็นพญานาคพังคีตัวใหญ่เข้าจู่โจมบรรดาสมุนของสมชัยตายไปถึงสองคนเหลือเพียงไอ้คมและสมชัยที่จะเป็นรายต่อไปโชคดีที่หลวงพ่อเข้ามาขอบิณฑบาตสองชีวิตนี้เอาไว้ไม่อยากให้คำสิงในร่างพญานาคต้องทำบาปติดตัวไปอีกคำสิงจึงได้ยอมสงบและปล่อยสองคนนี้ไปพวกมันทั้งสองรู้ว่าอยู่ที่นี่ไม่ได้จึงรีบหนีออกไปจากจุดนี้ด้านแม่ของคำสิงดังรู้ว่าลูกชายกลายเป็นพญานาคตามคำพูดของหลวงพ่อที่ก่อนหน้านั้นทำให้แม่ของคำสิงเป็นทุกข์ใจมากชาวบ้านที่กำลังสวดมนต์อยู่ในโบสถ์ต่างก็พากันวิ่งออกมาดูและเห็นพญานาคเดินผ่านไปและยังมีคนตายทำให้ชาวบ้านต่างพากันหวาดผวาและตกใจมากและแตกตื่นโจษจันกันไปทั่วบ้านทั่วเมืองแม่ของคำสิงเห็นว่าคำสิงแปลงกายเป็นพญานาคตามที่หลวงพ่อเคยบอกไว้ก่อนหน้านั้นคำสิงเป็นพญานาคกับชาติมาเกิดแม่ของคำสิงก็ไม่กล้าพูดเรื่องนี้ให้ใครฟังแม้กระทั่งผู้เป็นสามีคนที่รู้มีเพียงหลวงพ่อและแม่ของคำสิงสองคนเท่านั้นนาคินีศรีตลาเฝ้ารอให้ดวงจิตของพญานาคพังคีกลับเข้าร่างเดิมและวันนี้สิ่งที่นางเฝ้ารอก็มาถึงเป็นเพราะพลังสุริยคราสกับโทสะในตัวของพญาพังคีถึงทำให้คำสิงแปลงกายเป็นพญานาคพังคีได้อีกครั้งศรีตลานางต้องการทำให้พญานาคพังคีทำในสิ่งที่ไม่ดีเช่นฆ่าคนเพื่อทำให้พญานาคพังคีคืนกลับสู่ร่างเก่าให้โดยเร็วแต่ถ้าพญานาคพังคีในร่างของคำสิงเอาแต่ทำความดีจดจำเรื่องเก่าไม่ได้นั่นจะทำให้พญานาคพังคีกลับสู่ร่างเดิมไม่ได้อีกต่อไป มีทางเดียวคือนางต้องการทำให้พญานาคพังคีจดจำเรื่องราวในอดีตให้กลับคืนมาโดยเร็วนาคภาคินได้ยินและเข้ามาตำหนิศรีตุลาที่นางมีความคิดต่ำๆดึงพญานาคพังคีกลับมาให้ทำบาปเพิ่มศรีตรานางไม่สนใจจะบาปหรือจะบุญขอเพียงแค่พญานาคพังคีกลับมาสู่ร่างเดิมและกลับมาอยู่กับนางก็เป็นพอผู้หมวดภูผาหรือผาเวียงได้กลับชาติกลับมาเกิดใหม่เขาเพิ่งย้ายมาเป็นตำรวจมาอยู่ที่นี่ไม่ถึงสองเดือนหมวดภูผาได้รับแจ้งจากชาวบ้านมีคนถูกพญานาคฆ่าตายในวัดสองศพหมวดภูผาจึงรีบรุดไปตรวจสอบเขาเป็นตำรวจหัวสมัยใหม่จึงไม่เชื่อว่าคนที่ตายจะถูกพญานาคฆ่าตายแม้ว่าชาวบ้านจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพวกเขาเห็นพญานาคในวันที่เกิดเหตุเต็มไปด้วยรอยของพญานาคที่ชาวบ้านเชื่อกันเจ้าชายผาแดงก็กลับชาติมาเกิดใหม่เป็นกรวิทย์ลูกชายของเจ้าของสื่อพิมพ์ยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งกรวิทย์ได้เจอกับไอรดาที่ห้องหนังสือและไอรดาก็ได้นำภาพผาแดงนางไอทำหล่นที่ห้องสมุดกรวิทย์ต้องการนำภาพคืนให้กับเธอจึงได้โทรนัดหมายให้ไอรดาออกมาพบและนั่นทำให้ไอรดารู้ว่ากรวิทย์เป็นนักข่าวกรวิทย์ยังสนใจในเรื่องที่ไอรดาจะไปทำสารคดีที่อุดรคำสิงได้ฟื้นขึ้นมาต้องตกใจที่จู่ๆเขามาถึงเทวไรของพญาสุโธนคราชผู้เป็นใหญ่คำสิงยังได้เจอกับเจ้าแสงเมืองที่พยายามทำให้พญานาคพังคีกลับมาและจดจำเรื่องราวในอดีตชาติเพื่อให้พญานาคพังคีปล่อยดวงวิญญาณของคนเมืองเอกชทิตาที่ถูกสาปให้เป็นอิสระกันคำสิงถึงแม้ว่าจะดูงงๆกับเจ้าแสงเมืองที่บอกว่าที่นี่เป็นเมืองเอกชทิตาที่ไม่ถูกพญานาคถล่มเมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อนคำสิงยิ่งไม่อยากเชื่อแต่เขาก็พอรู้คนที่นี่เชื่อเรื่องพญานาคกันมากเจ้าแสนเมืองรีบบอกให้คำสิงรีบกลับไปก่อนเพราะเรื่องของเมื่อคืนจะทำให้คำสิงต้องเดือดร้อนคำสิงจำไม่ได้ว่าเรื่องเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นเขาจำได้เพียงว่าเขาถูกทำร้ายชาวบ้านต่างพากันไม่พอใจให้กับกำนันที่ลูกชายของกำนันไอ้สมชัยกับไอ้คมหลานรักของกำนันมาขโมยพระพุทธรูปในวัดจนทำให้พญานาคโกรธและฆ่าลูกชายของพวกเขาตายกำนันกับสมชัยไม่ยอมรับว่าเป็นคนเข้ามาขโมยพระในวัดไปพ่อของคำสิงกับคำสิงไม่ยอมทั้งสองจะนำความนี้ไปแจ้งความเอาผิดสมชัยกับไอ้คมเวลานั้นหมวดภูผากำลังตามหาไอ้สมชัยกับไอ้คมและได้มาเจออยู่ที่วัดหมวดภูผาได้สั่งให้ลูกน้องนำตัวคนทั้งสองไปสอบปากคำทำให้กำนันโกรธแค้นให้กับหมวดภูผาเขาจะต้องหาทางเอาตัวลูกชายและหลานชายออกมาให้ได้คำสิงกลับมาถึงบ้านพ่อและแม่ทั้งสองต่างก็ถามคำสิงด้วยความเป็นห่วงว่าคำสิงไปอยู่ที่ไหนมาเมื่อคืนคำสิงได้บอกว่าตัวของเขาเองก็จำไม่ได้ว่าไปอยู่ที่ไหน ผู้เป็นแม่รู้เต็มอกว่าลูกชายได้เป็นพญานาคแต่เธอก็ไม่ต้องการให้ใครรู้ไปมากกว่านี้เช้านี้กรวิทย์เข้ามาที่บริษัทของผู้เป็นพ่อพ่อของกรวิทย์เป็นเจ้าของสื่อพิมพ์ที่ใหญ่ที่สุดในตอนนี้และต้องการให้กรวิทย์ลูกชายมาบริหารงานต่อในอนาคตกรวิทย์ฝากเนื้อฝากตัวกับพนักงานที่นี่เวลานั้นมีข่าวแจ้งเข้ามาด่วนมีการฆ่ากันตายเกิดขึ้นและดูเหมือนว่าเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาเพราะในภาพมีรอยเลื้อยขนาดใหญ่ที่ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นพญานาคนักข่าวสองคนจะเดินทางไปทำข่าวที่อุดรกรวิทย์เกิดนึกขึ้นได้ว่าไอรดาก็จะไปทำสารคดีที่นั่นเขาจึงรีบมาขอผู้เป็นพ่อไปทำข่าวที่นั่นเองโดยลูกอ้อนของกรวิทย์ผู้เป็นพ่อถึงได้ยอมให้เขาไปแต่ก็เป็นห่วงความปลอดภัยของลูกชายกรวิทย์มาหาไอรดาและเล่าเรื่องที่เขาจะไปทำข่าวที่อุดรให้กับไอรดาฟังเจ้าหญิงมณีลินพยายามทำให้ไอรดาได้พบเจอกับกรวิทย์และทำให้ทั้งสองกลับไปยังหนองหานอีกครั้งเพื่อจดจำเรื่องราวในอดีตชาตินั่นจะทำให้เราวิญญาณที่ถูกคำสาปได้ถูกปลดปล่อยและเจ้าหญิงมณีลินจะต้องทำให้คนทั้งสองจำเรื่องราวให้ได้ก่อนคืนวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดคำสิงยังฝันร้ายในวันที่เกิดเหตุขึ้นเขาคล้ายๆเห็นว่ามีพญานาคฆ่าคนทั้งสองตายคำสิงถึงกับสะดุ้งตื่นขึ้นมาและร้องโวยวายเสียงดังจนผู้เป็นพ่อแม่วิ่งเข้ามาดูและรีบปลอบใจคำสิงเขาฝันร้ายผู้เป็นสามีได้มองหน้าผู้เป็นภรรยาแปลกๆดูเหมือนเธอมีเรื่องในใจที่ปิดบังอะไรอยู่หรือว่าเธอรู้ว่าใครเป็นคนฆ่าสองคนนั้นตายในวัดผู้เป็นภรรยาได้แต่เบี่ยงเบนคำพูดไปทางอื่นเพราะไม่กล้าบอกผู้เป็นสามีกลัวว่าจะไม่สบายใจตามวันนี้เป็นวันที่กรวิทย์จะต้องเดินทางไปอุดรเพื่อทำข่าวผู้เป็นแม่เป็นห่วงได้มอบกิจนคราชที่เป็นของต้นตระกูลให้กับกรวิทย์เพื่อนำไปปกป้องตัวเองหลวงพ่อรู้ว่าเวลานี้พญานาคในตัวของคำสิงได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหลวงพ่อได้มอบตะกรุดที่เป็นเครื่องรางของขลังให้กับคำสิงเพื่อปกป้องตัวเองและยึดมั่นในคุณพระธรรมสิ่งไม่ดีจะไม่ทำร้ายเขาสีหน้าของหลวงพ่อเหมือนเป็นทุกข์แทนคำสิงพอรู้ว่าต่อไปนี้คำสิงจะต้องเจอวิบากกรรมอะไรบ้างคำสิงกำลังเดินไปที่โรงเรียนเพื่อรายงานตัวตั้งแต่เช้าแต่เขากลับเจอเข้ากับผู้หญิงคนหนึ่งที่ขวางทางเขาอยู่เธอชื่อศรีตลาและเธอพูดเหมือนกับว่ารู้จักกับคำสิงมานานแล้วทำให้คำสิงรู้สึกงงๆเพราะคำสิงเพิ่งเคยเห็นหน้าของเธอเป็นครั้งแรกศรีตลาพยายามพูดชักชวนให้คำสิงตามเธอไปเธอจะเล่าทุกอย่างให้กับคำสิงฟังว่าเธอกับคำสิงรู้จักกันได้อย่างไรโชคดีของคำสิงที่นาคพาคินขึ้นมาและช่วยคำสิงไม่ให้ถูกศรีตลาลากฉุดลงไปใต้บาดาลด้วยนาคพาคินได้บอกกับคำสิงให้อยู่ห่างๆแม่น้ำเอาไว้จะดีคำสิงรู้สึกตกใจเพราะแปลกใจที่จู่ๆคนทั้งสองก็หายไปต่อหน้าคำสิงสับสนเขากำลังเจออยู่กับอะไรในตอนนี้ศรีตราโมโห ให้กับนาคภาคินที่เข้ามาขวางแผนการของตนนาคภาคินจะไม่ยอมให้ศรีตราทำสำเร็จไอราดาขณะที่กำลังจะเข้าไปที่รถกลับเห็นเข้ากับงูตัวใหญ่ที่กำลังพุ่งฉกไอราดาตกใจมากถึงกับร้องเสียงหลงกรวิทย์เข้ามาช่วยได้ทันพร้อมกับคนของเจ้าหญิงมณีรินและตัวของเจ้าหญิงมณีรินเข้ามาขวางทางคนของนาคนาคินีศรีตลาที่ต้องการที่จะฆ่าไอราดากรวิทย์ได้ไปส่งไอราดากลับบ้านอย่างปลอดภัยกำนันหาทางช่วยลูกชายและหลานชายออกมาจากคุกจนได้หมวดภูผารู้ตัวดีว่าเขากำลังต่อสู้กับอิทธิพลของกำนันคนนี้แม้กระทั่งตำรวจก็เป็นคนของกำนันไอราดาได้ขับรถมาถึงหนองหานและกำลังจะเข้าไปยังบ้านพักที่ทางหมู่บ้านเตรียมเอาไว้ให้แต่เธอต้องขับรถผ่านป่าอาถรรพ์ตามที่ชาวบ้านน้ำลือกันและนั่นทำให้ไอราดาได้เจอเข้ากับนาคินีศรีตลาที่มาขวางรถและเข้าจู่โจมไอราดาจนทำให้รถไปชนเข้ากับต้นไม้คำสิงได้ถูกไหว้วานจากครูใหญ่ให้จัดเตรียมที่พักและรอรับไอราดาคำสิงเห็นว่ามืดค่ำแล้วแต่คนที่มาพักยังมาไม่ถึงทำให้คำสิงกับเพื่อนรุ่นน้องต้องขับรถออกไปดูและพบเข้ากับไอราดาที่เธอดูเหมือนตกใจอยู่คำสิงรีบเข้าไปถามคุณเป็นอะไรไหมไอราดาได้มองหน้าแวบแรกเธอดูคุ้นๆเหมือนรู้จักกันมานานเช่นเดียวกันกับคำสิงที่ดูคุ้นๆหน้าของไอราดาคำสิงได้ถามที่ไปที่มาถึงรู้ว่าเป็นคนที่เขากำลังรอจะพาไปบ้านพักคำสิงจึงรีบขนของของไอราดากับเพื่อนขึ้นรถอีกคันส่วนรถของไอราดาพรุ่งนี้คำสิงจะให้คนมาดูแต่เช้าแผนครั้งนี้ของศรีตลาก็ไม่สำเร็จเช่นเดิมคำสิงได้มาส่งไอราดาที่บ้านพักก่อนขอตัวกลับคำสิงได้ตัดสินใจถามกับไอราดาเขากับเธอเคยเจอกันหรือเปล่าไอราดารีบตอบเธอไม่เคยเจอกับคำสิงคำสิงอาจจะเคยเจอคนที่น่าคุ้นๆเธอก็ได้คำสิงยิ้มและขอตัวกลับคำสิงได้มาถึงหน้าบ้านกำลังจะเข้าบ้านก็ถูกคนของสมชัยและลูกน้องของกำนันเข้ามาทำร้ายพอโกรธที่ถูกคำสิงกับพ่อแจ้งความเพื่อนรุ่นน้องของคำสิงเข้ามาช่วยแต่ก็ต่อสู้กับพวกของไอ้สมชัยไม่ได้คำสิงที่ถูกทำร้ายปางตายจู่ๆดวงตาของคำสิงก็เปล่งประกายสีแดงขึ้นมาพละกำลังก็มีมากตามมาทำให้กลุ่มของไอ้สมชัยลูกของกำนันเป็นฝ่ายถูกคำสิงทำร้ายบาดเจ็บไปตามๆกันพวกมันแปลกใจที่คำสิงไม่รู้ไปเอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหนพวกมันรู้ว่าสู้ไม่ได้จึงรีบเพ่นหนีกันไปไอดาดาขณะที่นอนหลับอยู่นั้นกลับได้ยินเสียงมีคนเรียกอยู่ที่ตรงบันไดไอดาดาลุกขึ้นและไปดูก็พบว่าเป็นครูคำสิงไอดาดาได้บอกกับครูคำสิงพรุ่งนี้ค่อยมาคุยกันนี่ก็ดึกมากแล้วถ้าจะคุยอะไรกันก็ค่อยคุยกันพรุ่งนี้และแล้วร่างนั้นก็กลายเป็นพวกวิญญาณจะดึงไอรดาลงไปยังหนองหานวิญญาณเหล่านี้เชื่อว่าเจ้าหญิงไอ่คำเป็นสาเหตุทำให้พวกเขาถูกคำสาปใต้หนองหานมาหนึ่งพันปี วิญญาณเหล่านี้ต้องการให้เจ้าหญิงไอ่คำไปอยู่กับพวกมันไปเป็นผีเฝ้าหนองหานพญาศรีเชียงเชิดเข้ามาขวางเหล่าวิญญาณพวกนี้และขับไล่ให้พวกมันกลับลงไปในหนองหานพญาศรีเชียงเชิดไม่ต้องการให้เจ้าหญิงไอ่คำต้องตายแบบนี้เพราะไม่งั้นวิญญาณนับพันที่ถูกสาปที่หนองหานจะไม่ได้ไปผุดไปเกิดพญาศรีเชียงเชิดกับเจ้าหญิงมณีลินทั้งสองพยายามทำให้ไอรดาจดจำเรื่องราวในอดีตชาติให้ได้โดยเร็วและต้องการปกป้องไอรดาไม่ให้เหล่าวิญญาณร้ายพวกนี้ขึ้นมาทำร้ายเธอได้ไอรดาได้ตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจแต่ก็พบว่านั่นเป็นเพียงความฝันเธอดูเหมือนว่าความฝันนี้คล้ายๆจะเป็นเรื่องจริงยังไงไม่รู้ไอรดาได้แต่สงสัยพญาศรีเชียงเชิดได้ประกาศกับเหล่าวิญญาณที่เป็นคนของเมืองเอกชทิตาที่ถูกสาปไม่ให้ไปผุดไปเกิดพอกินเนื้อพญาพังคีมาบัดนี้ทั้งเจ้าหญิงไอ่คำเจ้าชายผาแดงและพญานาคพังคีได้มาเกิดใหม่และอยู่ที่นี่แล้วเขาจะต้องทำให้คนทั้งสามจำเรื่องราวในอดีตให้ได้เพื่อขออโหสิกรรมและปลดปล่อยดวงวิญญาณพวกเราพญาศรีเชียงเชิดต้องการบอกกล่าวกับเหล่าวิญญาณพวกนี้ไม่ให้ไปทำร้ายคนทั้งสามไม่งั้นจะไม่ได้ถูกปลดปล่อยจากคำสาปกรวิทย์ได้เจอกับเพื่อนเก่านั่นคือหมวดภูผาทั้งสองดีใจที่ได้เจอกันและถามไถ่กันจนรู้ว่ากรวิทย์มาทำข่าวเกี่ยวกับพญานาคซึ่งเป็นเรื่องที่หมวดภูผากำลังทำคดีคนตายสองศพที่ตามหาฆาตกรไม่เจอมีเพียงคำบอกเล่าที่เป็นฝีมือของพญานาคยิ่งทำให้กรวิทย์ต้องการไปยังที่เกิดเหตุขณะนั้นตำรวจนายหนึ่งได้มารายงานกับหมวดภูผาว่ามีรถเกิดอุบัติเหตุและมีรอยพญานาคอยู่บนรถแต่กลับไม่พบคนทำให้หมวดภูผากับกรวิทย์รีบรุดไปที่เกิดเหตุทั้งสองไปถึงกลับพบร่องรอยของอะไรบางอย่างที่อยู่บนตัวรถตำรวจในท้องที่เชื่อว่าเป็นรอยพญานาคคำสิงกับเพื่อนรุ่นน้องมารับไอรดาแต่เช้าเพื่อไปดูรถที่เกิดอุบัติเหตุเมื่อคืนเมื่อไปถึงไอรดาก็ได้พบกับกรวิทย์ทั้งสองได้ทักทายกันอย่างคุ้นเคยคำสิงดูเศร้าๆที่ทั้งสองรู้จักกันมาก่อนแถมยังถูกกรวิทย์แย่งชิงตัวไอรดาขึ้นรถไปไอรดาก่อนไปเธอได้แนะนำกรวิทย์ให้รู้จักกับคำสิงกรวิทย์พยายามพูดข่มคำสิงทุกทางเพื่อดึงตัวของไอรดามาไอรดารู้สึกอึดอัดแต่ก็ห้ามกรวิทย์ไม่ได้ได้แต่ปล่อยเลยตามเลยสีหน้าของไอรดาดูสงสารและเกรงใจคำสิงมากหมวดภูผาได้ขอตัวแยกออกไปตามหาเบาะแสต่างๆตามร่องรอยบริเวณรถเขาได้พบเข้ากับเจ้าหญิงมณีลินเจ้าหญิงมณีลินเข้ามาพูดคุยกับหมวดภูผาและพยายามทำให้หมวดภูผาจดจำเรื่องราวในอดีตชาติเวลาเพียงชั่วครู่หมวดภูผาเหมือนถูกมนต์สะกดทั้งสองได้พูดคุยกันอยู่คู่หนึ่งภูผายังคงจดจำเจ้าหญิงมณีลินไม่ได้หมวดภูผาเผลอแป๊บเดียวหันกลับมากับพบว่าเขาพูดคุยอยู่เพียงคนเดียวเจ้าหญิงมณีลินได้แต่เสียใจร้องไห้ที่ทำให้ผาเวียงจำนางไม่ได้กรวิทย์ขับรถมาส่งไอรดากับเพื่อนของเธอที่บ้านพักเป็นเวลาเดียวกันกับที่ครูคำสิงได้นำอาหารใส่บินโต มาให้กับไอรดากับเพื่อนไอรดารีบรับกับข้าวที่คำสิงนำมาให้พร้อมกับได้ชวนทุกคนไปกินข้าวด้วยกันกรวิทย์กับบอกไม่เป็นไรแล้วย่างปิ่นโตนั้นมาจากมือของคำสิงแล้วให้กับเป้เพื่อนของไอรดากรวิทย์ที่ไม่ชอบหน้าของคำสิงอยู่แล้วเขาจึงได้ขวางไปซะทุกเรื่องแม้แต่เรื่องกินข้าวกรวิทย์ก็ยังแย่งตัวของไอรดาไปไปกินข้าวกับเขาเพื่อไม่ให้อยู่กับคำสิงคำสิงรู้ตัวดีว่าคู่แข่งของเขาคือหนุ่มจากกรุงเทพแต่คำสิงกลับไม่คิดจะแข่งด้วยเขาจึงยอมถอยให้กับกรวิทย์ศรีตรายังไม่เลิกราที่จะพยายามทำให้พญานาคพังคีในตัวของคำสิงกลับมาเธอกลับเข้าใกล้คำสิงไม่ได้เพราะตะกรุดที่หลวงพ่อให้ไว้คำสิงมาที่วัดเพราะได้ข่าวว่ามีชาวบ้านแห่กันไปหาอาจารย์คงจอมขมังเวทที่กำนันศักดิ์พามาเพื่อมาทำพิธีอัญเชิญพญานาคให้มาประทับร่างคำสิงยืนดูและเห็นว่าอาจารย์คงอ้างว่าพญานาคพังคีมาประทับร่างของเขาและสามารถเรียกงูสั่งงูได้คำสิงกลับไม่เชื่อและได้บอกกับทุกคนว่าพญานาคพังคีไม่ขึ้นมาหลอกทุกคนถูกหลอกแล้วทำให้คำสิงมีเรื่องมีราวกับคนของกำนันศักดิ์อาจารย์คงรู้ถึงพลังบางอย่างในตัวของคำสิงและรู้ว่าคำสิงไม่ใช่คนธรรมดาอาจารย์คงจึงต้องการให้กำนันศักดิ์จัดการคำสิงซะไม่งั้นแผนของพวกตนจะต้องถูกคำสิงพังเป็นแน่กำนันศักดิ์ต้องหาหนทางเล่นงานคำสิงก่อนที่คำสิงจะทำแผนของเขาแตกคำสิงกับพ่อได้นำเรื่องของกำนันศักดิ์ที่หากินกับวัดมาบอกกล่าวกับหลวงพ่อหลวงพ่อรู้เต็มอกแต่การจัดการกับกำนันศักดิ์เป็นเรื่องยากหลวงพ่อได้แต่ให้เวรกรรมเป็นตัวจัดการคำสิงได้ยินหลวงพ่อพูดก็รู้สึกหดหู่ใจขึ้นมาคำสิงจึงได้พูดกับหลวงพ่อว่าเขาจะเป็นคนปกป้องของล้ำค่าพวกนั้นนั่นคือเป็นพระพุทธรูปและของโบราณอีกมากมายของเมืองเอกทิตาที่ล่มสลายไปแต่กลับถูกค้นพบของโบราณพวกนั้นจำนวนมากที่กำนันศักดิ์ต้องการและอาศัยความเชื่อพญานาคของชาวบ้านมาหลอกเพื่อหาเงินและของมีค่าโบราณพวกนั้นด้วยอดีตชาติที่เจ้าชายผาแดงกับเจ้าหญิงไอ่คำเคยเป็นคนรักกันพอมาชาตินี้เมื่อมาพบเจอหน้ากันก็เกิดคุ้นๆและได้ใกล้ชิดกันเหมือนเช่นในอดีตชาติไอรดามาที่โบราณสถานหนองหานได้ยินเสียงดนตรีพื้นเมืองทำนองและคำร้องดูเศร้าพิกลและเนื้อร้องพยายามบอกอะไรบางอย่างกับไอรดาและกรวิทย์คนทั้งสองได้ยินก็ฟังกันอยู่นานและยังได้พบกับพญาศรีเชียงเชิดที่ปรากฏตัวให้เห็นและอธิบายถึงบทกลที่คนทั้งคู่กำลังยืนฟังแบบงงๆกันอยู่พญาศรีเชียงเชิดได้เล่าถึงกลร้องรำอยู่เป็นเรื่องราวความรักของเจ้าหญิงไอคำกับเจ้าชายผาแดงเพื่อเตือนความทรงจำของคนทั้งสองให้กลับมาไอรดากับกรวิทย์เผลอเพียงแป๊บเดียวปรากฏคนพวกนั้นได้หายไป ทั้งสองได้แต่สงสัยและแปลกใจกันเป้เพื่อนของไอรดาเขาสังเกตเห็นว่าครูคำสิงห์กับกรวิทย์ทั้งสองต่างก็มีใจให้กับไอรดาเป้จึงอยากรู้ใจของไอรดาเพื่อนรักว่าจะเลือกใครไอรดากับทำท่าทีเกินอายเล็กน้อยและบ่ายเบี่ยงไปเรื่องอื่นเป้ได้แต่ลุ้นต่อไปกับเพื่อนรักคนนี้จะเลือกหนุ่มกรุงเทพหรือครูบ้านนอกแต่จะเลือกใครก็งานดีทั้งคู่หมวดภูผาเขาหยิบรูปถ่ายขึ้นมาดูกับเห็นรูปหนึ่งที่มีผู้หญิงคนหนึ่งที่แต่งตัวไม่เหมือนกับชาวบ้านและระหว่างที่เขาถ่ายรูปนั้นเขาไม่เห็นผู้หญิงคนนี้ในบริเวณนั้นมาก่อนทำให้หมวดภูผาเริ่มที่จะเชื่อว่าหรือที่นี่จะมีสิ่งลึกลับมีอยู่จริงหมวดภูผาได้ตัดสินใจไปที่เกิดเหตุที่มีรูปผู้หญิงนั้นติดอยู่อีกครั้งเขาเกือบตายเพราะเหล่าวิญญาณที่ถูกสาปอยู่ที่นั่นเจ้าหญิงมณีลินมาทันได้ช่วยชีวิตหมวดภูผาเอาไว้ภูผาฟื้นขึ้นมาเขากลับรู้สึกงงเขาเป็นอะไรเจ้าหญิงมณีลินได้บอกกับเขาเป็นลมเจ้าหญิงมณีลินรีบประคองให้หมวดภูผาออกจากที่นี่หมวดภูผาที่ตั้งใจมาหามณีลินเขาก็ได้พบเจอหน้าของเธอแล้วแต่คำพูดของเธอกลับดูแปลกๆและเธอก็หายตัวได้หมวดภูผาได้นำเรื่องนี้กลับมาเล่าให้กับกรวิทย์ฟังว่าที่นี่ต้องมีเรื่องที่พวกตนไม่รู้อีกหลายเรื่องเริ่มทำให้คนทั้งคู่เริ่มเชื่อว่าที่นี่มีพญานาคจริงๆคืนนี้เป็นวันพระใหญ่คนของกำนันศักดิ์ต้องการเล่นงานคำสิงถึงตายคำสิงที่ขณะหลับอยู่ก็เกิดอาการกระวนกระวายลูกน้องของอาจารย์คงได้ทำพิธีเรียกงูจงอางตัวใหญ่ขึ้นไปบนบ้านของคำสิงหมายจะฆ่าคนทั้งบ้านงูทั้งหมดพุ่งเข้าไปจะฉกกัดพ่อแม่ของคำสิงทั้งสองพยายามต่อสู้กับงูพิษพวกนี้คำสิงพอมีสติกลับมาได้ยินเสียงพ่อกับแม่เขารีบเปิดประตูออกมาแต่เขาก็เข้าต่อสู้กับงูงูดูท่าทางจะไม่ยอมคำสิงทำให้ร่างของพญานาคพังคีผู้เป็นใหญ่กว่างูได้ปรากฏตัวพญานาคได้ปรากฏตัวเป็นพญานาคให้งูเห็นงูพวกนี้ถึงกับกลัวและรีบเลื้อยหนีออกไปเพราะงูพวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นบริวารของพญานาคพังคีเมื่อพวกมันเห็นพญานาคจึงเกิดอาการกลัวขึ้นมาลูกน้องของอาจารย์คงถึงกับผงะที่ถูกพลังบางอย่างสะท้อนกลับมาลูกน้องของอาจารย์คงรู้ว่าต้องมีคนมีพลังเหนือกว่าตนอยู่ที่นี่ถึงได้ไล่งูผีพวกนั้นกลับมาได้และไม่นานร่างของคำสิงก็กำลังจะกลายเป็นพญานาคคำสิงได้แต่ร้องเจ็บปวดทรมานพ่อกับแม่ของคำสิงพยายามเข้าจับตัวของคำสิงแต่กลับเข้าใกล้ไม่ได้คำสิงรีบลงจากเรือนกลับไปเจอเข้ากับลูกน้องของกำนันทำให้ลูกน้องของอาจารย์คงและกำนันเห็นเกตในตัวของคำสิงพวกมันรู้ว่าคำสิงเป็นงูผีจึงรีบตามไปจับคำสิงพวกมันได้ไล่คาถาทำร้ายคำสิงจนปลูกร่างพญานาคพังคีในร่างของคำสิงขึ้นมาแต่ไม่ทันที่พญานาคจะปรากฏตัวนาคนาคินเข้ามาช่วยคำสิงและบอกให้คำสิงไปที่เทวาลัยที่นั่นจะช่วยเขาได้ส่วนชายสองคนนี้นาคปาคินเขาจะเป็นคนจัดการเองคำสิงรีบไปที่เทวาลัยตามที่นาคปาคินบอกคำสิงมาถึงเทวาลัยแต่ไม่ทันได้เข้าไป คำสิงกลับล้มลงด้วยความเจ็บปวดทรมานและเหมือนว่าเกล็ดในตัวของคำสิงจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ เจ็ดถึงสิบ ไปติดตามตอนที่ สิบเอ็ด ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ที่จะถึงนี้เรามาลุ้นกันว่าคำสิงจะแปลงร่างเป็นพญานาคพังคีในวันพระหรือไม่และใครที่จะเป็นคนช่วยคำสิงให้กลับมาสู่ร่างเดิมถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ